คลิปนี้อย่าได้พลาดเลยนะคะ วันนี้จะจะพาไปดูสวนพริกที่สามารถทำรายได้เป็นหลักแสนต่อไร่เลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ วันนี้จอยพามาที่จังหวัดแพร่นะคะ คือวันนี้ค่ะจอยจะมาดูสวนฟาร์มพริกอะค่ะ ที่เขาปลูกพริก ปลูกจำนวนเยอะมากเลยค่ะ ปลูกให้มีรายได้เป็นหลักแสนเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ จอยจะพาไปดูว่าเขาทำยังไง ปลูกยังไง ให้พริก เอ่อ สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ สวนที่จังหวัดแพร่นะคะ ชาวเกษตรกรนะคะ เขาก็จะปลูกพริกพันธุ์นี้นะคะ พริกยำแดงค่ะ ตอนนี้ค่ะ กำลังเป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากเลยค่ะ ทั้งโรงงาน ตลาด และก็ ซี พี แถมยังมีพ่อค้าค่ะ มารับซื้อถึงหน้าสวนเลยทีเดียว ถ้าเราทำสวยแล้วก็ลูกดก ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ว่าเราจะไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่าพ่อค้าก็คือพี่คนที่รู้จักกับจอยนี่แหละค่ะ ไปรับซื้อถึงหน้าสวนเลยทีเดียว ถ้าใครมีของพ่อค้ารับไม่อั้นเลยทีเดียวค่ะ ราคาก็จะไปตามเกรดและคุณภาพของพริกที่เรามีนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วอะค่ะ เกษตรกรก็จะปลูกได้สวยแบบนี้แหละค่ะ ทำให้มีราคาที่ดี แล้วก็ทำให้มีรายได้เป็นหลักแสนต่อเดือนเลยทีเดียวต่อไร่นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ ชาวสวน ชาวเกษตรกรนะคะ ก็จะปลูกกันแบบนี้เลยนะคะ ลองไปชมดูค่ะพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะใช้พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่นะคะ ที่ใช้ในการปลูก เขาก็จะวางระบบน้ำเป็นระบบน้ำหยดนะคะ ไม่ต้องใช้น้ำเยอะก็สามารถปลูกได้ค่ะจอยถามพี่ชาวเกษตรกรที่เขาปลูกพริกอยู่นะคะ ว่าระยะเวลาในการปลูกพริกจนถึงการเก็บเกี่ยวเนี่ยใช้ระยะเวลาทั้งหมดกี่เดือนนะคะ เขาก็ตอบกลับมาว่าการปลูกพริกอะค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นจากการเพาะเมล็ด ก็จะใช้เวลาในการเพาะเมล็ดประมาณหนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งเดือนต่อจากนั้นนะคะ เราก็เอาต้นกล้านะคะ ของพริกนะคะ ลงไปปลูกในแปลงแบบนี้นะคะ พอเราปลูกในแปลงแบบนี้ค่ะ ประมาณหนึ่งเดือน พริกก็จะเริ่มออกดอกนะคะ จากนั้นเขาก็จะออกผลนะคะ การออกผลนะคะ ก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ ที่เราจะสามารถเก็บเกี่ยวพริกตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็การปลูกพริกหนึ่งรอบอะค่ะ เราสามารถเก็บผลผลิตได้ทั้งหมด ห้าถึงหก รอบเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างนี้ไงล่ะคะ จึงทำให้เกษตรกรนะคะ ถึงมีรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อไร่ เพราะฉะนั้นใครสนใจที่จะทำสวนพริก หรือว่า ใครที่อยากจะมีรายได้ก็ติดต่อจอยมาได้นะคะ จอยมีพี่ที่รู้จักกันนะคะ เขารับซื้อพริกอยู่ตลอดเลยนะคะ พริกที่มีความต้องการของตลาดเยอะนะคะ ก็จะเป็นพริกชี้ฟ้า พริกหรือว่าพริกฮอตนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือพริกแดงจินดานั่นเองนะคะ ใครที่ปลูกอยู่ หรือว่าใครที่สนใจจะปลูกแล้วขายก็สามารถสอบถามจอยมาได้นะคะ จอยมีพี่ที่รู้จักกัน แกรับซื้ออยู่ตลอดค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น พริกยำแดงนะคะ พริกยำแดงเนี่ยค่ะ ก็จะมีลูกใหญ่หน่อยนะคะ ที่เป็นสีแดงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็เป็นที่ต้องการของตลาดเช่นกัน ใครมีก็สามารถติดต่อจอยมาได้นะคะ และอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ ที่จอยได้สอบถามพี่ชาวเกษตรกรที่ปลูกพริกดูนะคะว่าค่าใช้จ่ายในการปลูกพริกอะค่ะ เราต้องใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ ถ้าเราจะปลูกพริกประมาณหนึ่งไร่ พี่เขาก็บอกว่าใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็แล้วแต่พื้นที่นะคะ แล้วแต่พื้นที่ที่เราจะปลูกนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเก็บเกี่ยวก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งหนึ่งไร่อะค่ะ เราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้จำนวนเงินถึง หนึ่งแสน บาท จอยคิดว่ามันก็คุ้มนะคะ เพราะว่าพริกอะค่ะ เป็นพืชหมุนเวียนนะคะ เราสามารถปลูกได้ หนึ่งปี เราสามารถลงได้ สองถึงสาม ครั้งเลยทีเดียว จึงจะทำให้เราอะค่ะ มีรายได้มากกว่าที่เราจะปลูก พืชยืนต้นนะคะ ที่เราสามารถเก็บผลผลิตได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ ใครอะค่ะ ที่สนใจอยากจะลองปลูกพริก หรือว่าอยากมีรายได้เสริม ก็ลองดูกันนะคะ ว่าทำยังไง แล้วก็มีพริกพันธุ์ไหนที่เขาเป็นที่ต้องการของตลาด วันนี้จอยก็นำมาแนะนำแล้วนะคะ พริกที่เป็นที่ต้องการของตลาดก็จะเป็นพริกยำ แล้วก็พริกฮอตนะคะ หรือพริกชี้ฟ้านั่นเองค่ะ สายพันธุ์ที่เรานิยมนำมาปลูกนะคะ ก็จะคือสายพันธุ์หยกสวรรค์ สายพันธุ์หยกสยาม และสายพันธุ์สันกำแพงนะคะ ชาวแพร่ค่ะเกษตรกรจังหวัดแพร่เขาปลูกสายพันธุ์สันกำแพงอยู่นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าสายพันธุ์นี้ค่ะดูแลง่ายทนต่อแมลง จึงทำให้เขาเลือกปลูกสายพันธุ์นี้ แต่ก็แล้วแต่นะคะว่าพื้นที่ไหนเหมาะกับสายพันธุ์ไหน เราก็ต้องศึกษาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนเราจะปลูกเราก็ศึกษากันก่อนนะคะ อย่างละเอียดแล้วก็หาตลาดที่มั่นใจว่าได้ขายอย่างแน่นอนก่อนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะจอยก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จอยทำคลิปต่อๆไปและนำเทคนิคดีๆเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์มาฝาก วันนี้จอยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ